ครับสวัสดีครับลำดับถัดไปนะครับ เราจะเป็นการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ที่ได้รับการใส่สายยางให้อาหารทางจมูกนะครับ ก่อนที่เราจะให้อาหารกับผู้ป่วยทางจมูกนะครับ เราต้องทำการ ทำความสะอาดช่องปากให้กับผู้ป่วยก่อนนะครับ โดยมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับ ไม่มีฟันแล้วนะครับ เราสามารถใช้เป็นไม้พันสำลีแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นน้ำเกลือหรือว่าถ้าบ้านไม่มีน้ำเกลือนะครับ สามารถใช้น้ำต้มสุกในการทำความสะอาดแทนได้นะครับ โดยเราก็จะทำความสะอาดตามซอกฟันให้กับผู้ป่วยนะครับ ทางด้านบนด้านล่างนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งนะครับ แล้วก็จะใช้ก้านต่อไปนะครับ ก็ทำอีกฝั่งหนึ่งด้านบนด้านล่างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ เช็ดลิ้นด้วยครับ หรือว่าถ้ากรณีที่ผู้ป่วยยังมีฟันอยู่นะครับเราก็สามารถใช้เป็นแปรงขนนุ่มทำความสะอาดแทนได้ครับ ครับหลังจากที่เราทำความสะอาดช่องปากให้กับผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบตำแหน่งของสายยางให้อาหารนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ โดยให้สังเกตที่ขีดนะครับ ว่า ก่อนหน้านี้ขีดอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ขีดจะไม่เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็สังเกตอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงที่เราแปะพลาสเตอร์ไว้นะครับ ต้องไม่มีการเลื่อนหลุดลงมานะครับ ครับหลังจากที่เราตรวจสอบตำแหน่งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทดสอบนะครับว่าสายยางให้อาหารเนี่ยอยู่ในกระเพาะของผู้ป่วยจริงหรือเปล่านะครับ โดยเราจะใช้เป็น syringe นะครับ ที่เราเอาไว้ให้อาหารกับผู้ป่วยนะครับ โดยเป็น syringe 50 ml นะครับลำดับแรกนะครับ เราก็จะใช้เป็นสำลีแอลกอฮอล์นะครับ มาเช็ดบริเวณจุดเปิดของสายยางให้อาหารนะครับ แล้วก็จะเช็ดบริเวณด้านนอกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะพับสายไว้นะครับ เพื่อป้องกันอากาศเข้าไปในสาย ต่อไปเราก็จะทำการ เสียบไซลิงนะครับ กับจุกเปิดนะครับ เข้าไป แล้วก็ทำการดึงมื้ออาหาร เหลวที่ผู้ป่วยทานเข้าไปนะครับ ดึงดูนะครับว่า สายยางเนี่ยอยู่ในกระเพาะหรือเปล่า ถ้าดึงได้เป็นของเหลวสีเหลืองหรือออกเขียวๆนะครับ แสดงว่าอยู่ในกระเพาะของผู้ป่วยนะครับ ให้ดันกลับเข้าไป แล้วก็หักสายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยดึงไซลิงออกนะครับ แล้วก็ปิด ในกรณีที่เราดึงไม่ได้นะครับ ของเหลวขึ้นมานะครับ เราอาจจะทำเป็นอีกวิธีหนึ่งคือ อาจจะใช้การฟังดูครับ โดย ใช้หูฟังนะครับ เราก็จะ หักสายนะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดึงไซลิงนะครับ โดยดึงอากาศไว้ประมาณ 5-15 ml นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปในจุด ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้หูฟังนะครับ ฟังบริเวณ ใต้ลิ้นปี่นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางขวานิดนึงนะครับ เป็นกระเพาะนะครับ หลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะดันอากาศเข้าไป ถ้าได้ยินเสียงอากาศเข้าไปนะครับ แสดงว่า สายอาหารของเรายังอยู่ในกระเพาะนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยิน เราก็อาจจะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือ การทดสอบในแก้วน้ำครับ เราก็จะมีแก้วน้ำมาหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็จะหักสายครับ แล้วก็ เปิดจุก ใส่จุ่มลงไปในแก้วนะครับ แล้วก็ปล่อย ถ้ามีอากาศ ผุดขึ้นมานะครับ แสดงว่า สายยางให้อาหารของเรานะครับ อาจจะอยู่ใน ปอดได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีอากาศเนี่ยก็แสดงว่าอยู่ในกระเพาะนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วยนะครับ โดย ลำดับแรกนะครับ ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ เราจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็สวมถุงมือนะครับ หรือว่าถ้าที่บ้านไม่มีถุงมือเนี่ยเราก็อาจจะแค่ล้างมือให้สะอาดก็พอนะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่ถุงมือเรียบร้อยนะเราก็จะไปเตรียมอาหาร แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเป็น ไซริงให้อาหารนะครับ แล้วก็มีอาหารเหลวนะครับ ลำดับครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับเราก็จะเป็นการทดสอบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาหารเหลืออยู่ในกระเพาะอาหารนะครับ ปริมาณเยอะหรือเปล่า ที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเช็ดเหมือนเดิมครับทำความสะอาดแล้วก็ เปิดจุก หักสายก่อนนะครับ แล้วก็เปิดจุกแล้วก็ใส่สลิงเข้าไปนะครับทำการดึง ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นของเหลวที่อยู่ในกระเพาะผู้ป่วยขึ้นมาเป็นมื้ออาหารที่เราให้ไปครั้งสุดท้ายนะครับ ล่าสุด ถ้าปริมาณอาหารนะครับ ไม่ถึง1/4ของไซลิงให้ดันกลับเข้าไปได้ แล้วก็ให้อาหารมื้อนี้ต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีอาหารมากกว่า1/4เนี่ย ให้เลื่อนการให้อาหารของผู้ป่วยนะครับ ออกไป1ชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจาก1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมาทดสอบอีก1ครั้งนะครับ ถ้าอาหารยังมากกว่า1/4อยู่เนี่ยให้รีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์นะครับ เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องของว่าอาหารไม่ย่อยนะครับ หลังจากที่เราทดสอบแล้ว ดันกลับเข้าไปแล้วนะครับ ดันอาหารกลับเข้าไปแล้ว เราก็จะเตรียมให้อาหารกับผู้ป่วยกันนะครับ โดย ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง เอาออกก่อนแล้วก็ปิด เสร็จแล้วเราก็จะดึงตัวด้านในของไซลิงออกนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะเตรียมเป็นน้ำเปล่า แล้วก็มีเหยือกใส่อาหารเหลวนะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดอีก เช็ดให้สะอาดนะครับ เช็ด แล้วก็หักสายนะครับ แล้วก็เปิดจุก แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ เราก็จะใส่เป็นอาหารเหลวเข้าไปนะครับ ครั้งละ 50 ml นะครับ แล้วเราก็ปล่อยสาย ยกสายให้สูงนะครับ พอปริมาณอาหารใกล้จะหมดแล้วก็หักสายเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป นี่คือปริมาณอาหาร ครั้งสุดท้ายที่เราจะให้นะครับ แล้วก็ ปล่อยมา เสร็จแล้วเมื่ออาหารใกล้หมดนะครับ แล้วก็หักสาย แล้วเราก็จะใส่น้ำเข้าไป 30 ml นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็หักสายนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มียาทานนะครับ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปอีก 30 ml นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ปล่อยน้ำเพื่อเป็นการล้างสายนะครับ แล้วก็ เอาไซลิงออก แล้วก็ปิดจุกได้เลยนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมียาทานพร้อมกับมื้ออาหารนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราฟีดอาหารมื้อ ฟีดน้ำ 30 ml หลังอาหารเหลวครั้งสุดท้ายไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำไปอีก 10 ml นะครับ แล้วก็จะใส่ยาที่เราบดละเอียดไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เขย่า ให้ยาละลายกับน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วก็หักสายครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีก 30 ml นะครับ เพื่อเป็นการล้างสาย เสร็จแล้วก็หักแล้วก็ดึงออกแล้วก็ปิดจุกนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยมียารับประทานหลังอาหาร เราจะให้หลังจากให้อาหารทางสายยางไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือ ใส่ต่อไซลิงใส่น้ำเข้าไป 10 นะครับ ml แล้วก็ใส่ยาที่เราบดเข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ปล่อย นะครับ แล้วก็ ใส่น้ำตามลงไปอีก 30 ml นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการล้างสายครับ แล้วก็หักสาย แล้วก็ ปิดจุก เป็นการเสร็จการให้อาหารนะในมื้อนี้นะครับ ครับ สรุปการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการใส่สายยางให้อาหารทางจมูกนะครับลำดับแรกเนี่ยก่อนที่เราจะให้อาหารผู้ป่วยนะครับ เราก็จะต้องทำการทำความสะอาดช่องปากให้กับผู้ป่วยก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตรวจสอบตำแหน่ง ของสายยางให้อาหารให้กับผู้ป่วยนะครับ หลังจากตรวจสอบแล้วก็จะทดสอบนะครับ ว่าสายยางเนี่ยอยู่ในกระเพาะอาหารของผู้ป่วยหรือเปล่านะครับ และ ให้สังเกตอาการผิดปกติที่อาจจะพบได้นะครับ ตอนที่เราดึง ไซริงขึ้นมาเพื่อทดสอบนะครับ ที่เราจะได้ว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายนะครับ ถ้ามีสีผิดปกติไปจากสีเหลืองหรือว่าสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นสี แดงสีน้ำตาลนะครับ นั่นคือสีของ coffee ground นะครับ เป็นสีของเลือดก็ได้นะครับ ให้รีบพาผู้ป่วยนะครับ ไปพบแพทย์นะครับ เพราะอาจจะมีเลือดปัญหาเรื่อง เลือดออกในกระเพาะอาหารได้ครับ แล้วก็สำหรับการ ล้างทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับไซริงนะครับ หลังจากที่เราทำความ ให้อาหารผู้ป่วยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องล้างให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็ ด้วยน้ำต้มสุกนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสัปดาห์ละ1อันก็ได้นะครับ แล้วก็การดูแลผู้ป่วย ในการไม่ให้ผู้ป่วยนะครับ ดึงสาย ให้อาหารทางจมูกนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ย ไม่สับสนไม่มีอาการหลงลืมพูดจารู้เรื่องนะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่า ไม่ให้ผู้ป่วยนะครับ ดึงสายเนาะเพราะว่าอาจจะทำให้ สายหลุดออกมาก็ใส่ใหม่อาจจะทำให้ผู้ป่วยเจ็บ แล้วก็ไม่อยากใส่สายอีกนะครับ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องโพรงจมูกอักเสบได้เหมือนกันครับ หรือว่าในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการสับสนหรือว่าหลงลืมนะครับ ญาติอาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยนะครับ ดึงสายยางให้อาหาร แล้วก็อาจจะมีการมัดมือผู้ป่วยนะครับ อาจจะมัดไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นการมัดแค่ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยนะครับ ดึงสายยางให้อาหารครับ